เป็นชาดำลำไยโอเลี้ยงกระเจี๊ยบเก๊กฮวยโกโก้กาแฟใจเย็นชาเขียวนมสดนมเย็นแล้วก็มีนมชมพู
สวัสดีค่ะ เมื่อวานแอดมินได้มีโอกาสได้ไปถ่ายรายการที่อ่างเก็บน้ำห้วยปรือจังหวัดนครนายก และบังเอิญได้พบกับพ่อค้าขายสุกี้โร ที่มีลีลาการขายสุดประทับใจ แอดมินเลยได้เก็บภาพมาฝากทุกท่าน เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าลีลาการขายจะเด็ดแค่ไหน
สวัสดีครับพี่ครับสนใจรับ สุกี้ โรสักกล่องไหมครับกล่องละ50 บาทเองครับคนอื่นขาย2 กล่อง100ครับพี่อร่อยโรครับผมเรามีทั้งหมูทั้งไก่ผสมกันแล้วก็มีวุ้นเส้นแล้วก็มีแครอทครับผม
อร่อยจ้า อ๋ออ่ะถ้าสนใจจะมาซื้อนี่ซื้อได้ที่ไหนคะ
ซื้อตามเบอร์โทรนะครับผม 0990460993 ครับผม
ค่ะอยู่ในละแวกนี้ใช่ไหมนครนายกใช่ป่ะ
อยู่ นครนายกอย่างเดียวครับผม
อ๋อ
อร่อยๆจ้าอย่าลืมนะจ๊ะชื่อจ้าร้าน
อ่าชื่ออะไรยี่ห้ออะไรเนี่ย
โคตรเด็ดจ้าภรรยาทำครับผม
อ๋อโอเคอ่ะ
บายตัวกลมครับผมอ้วนเด็ดอังคณาปรุงครับพี่อย่าลืมนะครับโทรได้นะครับ
ถ้ามาห้วยปรือ
ครับ
จะมาเจอชื่ออะไรนะคะ
บอยผมพ่อค้าชาวใต้นครนายกครับเคยขายชา
อ๋อบอยได้ที่ห้วยปรือเลยนะคะ
ครับแล้วก็เขื่อนขุนด่านปราการชน
อ๋อโอเค
ครับไม่ว่าจะเป็นชาดำลำไยโอเลี้ยงกระเจี๊ยบเก๊กฮวยโกโก้กาแฟใจเย็นชาเขียวนมสดนมเย็นแล้วก็มีนมชมพู ผมครับผมบ๊ายบาย
อ่า